ค่ะสำหรับ Autovilla เรานะคะ มีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ฐานเงินเดือน 15,000เนาะหรือว่าไม่มีเครดิตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเราจะสามารถออกรถรุ่นไหนได้บ้างนะคะ ใน Autovilla ไปดูกันเลยค่ะ Toyota Altis นะคะ 1.8 ES ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทค่ะ Honda Jazz นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 บาทค่ะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้นะคะปี 22 นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทค่ะ Mazda 2 นะคะ คันนี้นะคะปี 2019 นะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทค่ะ หรือจะมาคันนี้เลยค่ะ สวยหรูดูแพงกับรถราคาเบาๆ Mazda 2 ราคาอยู่ที่ 479,000 คันนี้เป็นปี 2022 นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 กว่าบาทค่ะ Honda City นะคะ ตัวนี้เป็นปี 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทค่ะ สำหรับโปรโมชั่นของ Autovilla นะคะ เริ่มต้นที่ดอกเบี้ยเลยค่ะ 2.39 นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่เต็นท์นะคะ ทางเรามีบริการนะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ส่วนเรื่องส่งรถนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ของเรามีบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลนะคะ ของฟิกแมนนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ของเรานะคะ รับประกันสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ จะมีบริการฟิกแมนนะคะ คอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นหรือว่าสนใจรายละเอียดนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่ Autovilla นะคะ แล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ